สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้คุณย่าสิมาเฮ็ดไอติมให้หลานเนาะจ้ะ ไอติมกะทิ วัตถุดิบของเฮาก็มีนี่เนาะ มีกะทิ แป้งข้าวโพด น้ำตาล เกลือ มีสี่อย่างเนาะจ้ะ มาจ้ะ เรามาลงมือทำกันเลย ไอติมกะทิง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ เราใช้กะทิอร่อยดี 500 กรัม 500 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย 500 กรัม ก็จะใส่น้ำตาล หวานมากหวานหน่อยก็แล้วแต่เฮาเนาะจ้ะเนาะ ย่าก็จะใส่ 100 มิลลิกรัมเนาะ นี่ ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวาน ผู้ใดมักบ่หวานก็ลดปริมาณลงก็ได้จ้ะ เราก็จะคนให้เข้ากันเนาะ คน คน คนให้น้ำตาลละลาย ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปเนาะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ปลายช้อนนี่นะ ส่ำนี้เนาะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง <coughs> คนเลยจ้ะ คน เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดเนาะเพื่อนๆ แป้งข้าวโพดก็ประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนนี่แหละค่ะ ช้อนโต๊ะนี่เนาะ 2 ช้อนเนาะ เราก็จะใส่อันนี้เข้ามาละลายกะทิ มาละลายแป้งข้าวเจ้าก่อน คนให้เขาไม่เป็นก้อนนะ ละลายเสร็จแล้วเราก็เทใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย เราจะเอาไป <coughs> ตั้งไฟนะเพื่อนๆ เราก็จะเอามาตั้งไฟนะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะคนคนตลอดเลยนะ เพราะว่าในกะทิเรามันมีแป้งข้าวโพดเนาะ เดี๋ยวมันจะติด มันจะติดก้น เราก็คนใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็คนคนจนน้ำตาล แป้งข้าวโพดละลาย ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ใช้ไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนจนมันหนืด แป้งข้าวโพดหนืดเราก็ปิดไฟค่ะ ไม่ต้องให้มันเดือดนะคะ ถ้ามันเดือดกะทิจะแตกฟองแล้วก็จะไม่สวยเนาะ ใกล้ใช้ได้แล้วค่ะ แป้งหนืดเราก็ยกลงมาใส่กระมังเอาน้ำหล่อ เพื่อให้เขาคลายความเย็นเราก็คนไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมารอดูตอนปิดแก๊สเลยค่ะ เรายกจากเตาแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเอามาใส่น้ำเนี่ยค่ะ <coughs> แล้วเราก็คนเพื่อให้เขาคลายความร้อนนะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเทใส่พอเย็นเนาะเราจะเทใส่กล่อง แล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็น เนี่ยเขาจะหนืดแล้วเห็นไหมคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ทำกินง่ายทำขายรวย สูตรนี้อร่อยค่ะ หวานมัน พอคลายความเย็นแล้วนะ เราก็จะเอามากรอง กรองเอาเศษขี้แป้งอะค่ะ นี่มีเศษแป้งเศษอะไรเนาะ จากนั้นเราก็จะเทใส่พิมพ์ไปแช่เย็น ใส่กล่องพลาสติกเลยค่ะ เราก็เกลี่ยฟอง มีฟองอากาศแล้วก็ ตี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 ให้ฟองอากาศยุบลง จากนั้นก็ปิดฝาไปแช่เย็นค่ะ รอดูตอนต่อไปนะคะ เราจะเอามาแค่แช่ตู้เย็น แช่สัก8ถึง หรือ1คืน เพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอามาปั่นอีกรอบนึง รอดูตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็ ทำไว้แล้วนี่เป็น ไอศกรีมอะไรนะสตรอเบอรี่ นี่นะคะ ไว้มาดูตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ แช่ไว้ก่อน1คืน ไอติมเราก็แช่มาได้1คืนแล้วนะคะ ก็แข็งตัวประมาณนี้ เราก็จะเอาส้อมมาจิ้ม เราก็จะจิ้มให้เขา เป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วเราก็จะเอาไปใส่เครื่องปั่นนะคะ จิ้มแบบนี้นะ จิ้มให้มันเป็นเนื้อเดียว เนี่ยจิ้มแบบนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเครื่องปั่น ปั่นอีกรอบเพื่อให้เนื้อ ไอติมเนียน ปั่นอีกรอบแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆก็จะใส่ ลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ เราปั่นอีกรอบแล้วก็ไปแช่อีกประมาณ4ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะได้ไอติมเนื้อเนียน แล้วก็กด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 ลงไปนะคะเพื่อนๆเนี่ย กดให้เขา ไม่แข็ง จะได้ปั่นง่ายๆนะเพื่อนๆเนาะ จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มทั้งส้อมทั้งช้อนเลย จิ้มแบบนี้ค่ะ กดกดลงไป กดเขาลงไปค่ะให้เป็นน้ำหน่อยเนาะเราจะได้ ปั่น ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาปั่นเลย หนืดหนืดนะคะปั่น เบอร์2 เราปั่นเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่ได้เนื้อเนียน เราก็จะเทใส่พิมพ์เดิมแล้วเราจะไปแช่อีก 4 ถึง 6 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะได้ไอติมเนื้อเนียนๆรอชมตอนต่อไปนะคะ ให้มัน เรียบๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นอีก 4 ถึง 6 ชั่วโมงแล้วแต่ตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นบางคนก็ จะเย็นก็จะเย็นช้านะ พอแข็งตัวแล้วเรามาดูตอนตักเสิร์ฟเด้อจ้ะ กะทิเรา ก็ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตัก ให้ดูนะคะ หลังจากแช่มา6 ชั่วโมง แต่เราไม่มีที่ตักนะเพื่อนๆเราก็ใช้ไอ้เนี่ย เนียนมากเลยค่ะ ดูดูดู เราก็ใช้ช้อนธรรมดาตักก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนียนมากเลยค่ะ นี่เนาะ ตัก ไอติม
มือบังกล้อง
เนียนมากเลยเพื่อนๆ เหนียว เนียนค่ะ 8 ชั่วโมงนะคะนี่ ก็ยังแข็งตัวไม่ดีเนาะ หลานก็อยากแล้ว ก็ โรยด้วย ถั่วเหลือง เสร็จแล้วนะคะ ไอติมของเรา น่าทานไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตาม ทำกินง่ายทำขายก็รวยนะคะ หวานมัน ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่าด้วยนะคะ ชอบก็กดไม่ชอบก็กดนะคะ ชิมก่อน